ตื่นเต้นมาก ได้มีโอกาสวาดตัวการ์ตูนกับ Revlon ได้ดีไซน์ทุกอย่าง ออกมาเป็นกระเป๋าผ้าโปรเจกต์นี้ โปรเจกต์นี้ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ พอเนะนะคะ ได้มา X กับ Revlon ค่ะ ซึ่งเป็นแบรนด์เครื่องสำอางแบรนด์โปรดมาก ถ้านึกถึง Revlon แรก ๆ เลยอะเนะจะนึกถึงลิปสติกสีแดงที่คุณแม่ชอบทานะคะ สมัยรับปริญญา ถ้าเกิดใครอยากแต่งหน้ากับเครื่องสำอางที่แบบคุณจะสวยทั้งวันแน่ ๆ คือ Foundation ของ Revlon ได้ไปพูดคุยว่าความเป็นผู้หญิง Revlon เนี่ยเป็นยังไงนะคะ ผู้หญิง Revlon เนอะคือ Live Boldly เป็นผู้หญิงที่มั่นใจในตัวเอง เราไม่ได้ judge ว่าผู้หญิง Revlon เนี่ยต้องเป็นแบบไหน คือทุกคนสวยในแบบของคุณเอง Revlon เนี่ยเขาอยาก present ความเป็นตัวตนของเราออกมา เป็นผู้หญิงที่มั่นใจในตัวเอง ก็เลยนึกถึงตัวเครื่องสำอางเป็นผู้หญิงที่แบบ happy แบบเนอะนึกออกปะหน้าแบบอ้าวแบบสวยมีความสุข เริ่มแรกเราก็ต้องมีการสเก็ตก่อน ก็พยายามจะวาง compose นะคะว่างานเราจะไปอยู่แบบส่วนไหนนะคะ คืออยากมีความสนุกสดใสนะคะ เติมสีสันให้กับตัว Revlon นะคะ แน่นอนสีที่เนใช้ก็ยังจะเน้นเป็น feel สีแดงนะคะ ก็มี quote ของโปรเจกต์นี้นะคะ คือ Live Boldly หรือว่าแบบ Stay Happy ที่เน add เข้ามา หรือแบบ Bright up your day with Revlon ใน element ของภาพต่างๆ เนี่ยเนก็ลองสเก็ตมาเป็นแบบตัวเครื่องสำอางเขาเอง หรือเป็นผู้หญิงในแบบหลาย ๆ สีผิว หรือ even แบบ body ที่แบบมีความเป็นผู้หญิงจริง ๆ อ่ะ จะมี feel แบบมีผมเป็นหลายสไตล์หลายสีนะคะ สีผิวต่างๆ ก็คือทุกคนสวยหมดในแบบที่ทุกคนเป็นค่ะ งานเวลาที่มาลงตัวไซส์ขนาดจริงแล้วก็จะเป็นแบบนี้ เป็นกระเป๋าที่น่ารักมาก มีทั้งหูจับที่เป็นลายและตัวตูดเองก็เป็นลาย ทีม Revlon นี่ detail มาก ๆ อยากให้ลูกค้าทุกคนได้ของออกมาที่ดีที่สุด แล้วก็ยังมีกระเป๋าที่เป็นกระเป๋ารูดด้วย ที่จะเป็นแบบถุงผ้าที่เอาไว้แบบรูดดึงอะไรอย่างงี้ก็น่ารักมากๆเนก็ต้องขอขอบคุณ Revlon นะคะ ที่ให้เนอโนะได้มีโอกาสมาวาดลวดลายในโปรเจกต์นี้นะคะ ฝากทุกคนด้วยค่ะ RevlonxANO